องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านนาขาม จัดพิธีลงนามความร่วมมือ MOU โครงการบริหารจัดการขยะแบบภาคประชาชนมีส่วนร่วม ซึ่งจัดทำขึ้นระหว่าง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านนาขาม กับกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านด่านนาขาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยฮา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนาขาม โรงเรียน วัด และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านนาขามดำเนินโครงการบริหารจัดการขยะแบบภาคประชาชนมีส่วนร่วม เพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาขยะอย่างเป็นระบบ โดยบูรณาการร่วมกัน ภาครัฐ ภาคประชาชน และชุมชน โดยใช้หลักบวร สร้างความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน ราชการ เพื่อแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านนาขาม สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนกำจัดขยะมูลฝอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ รณรงค์ให้ครัวเรือนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านด่านนาขามดำเนินการคัดแยกขยะในครัวเรือน และส่งเสริมให้ประชาชนหาแนวทางนำเทคโนโลยี เทคนิค นวัตกรรม หรือวิธีการใหม่ๆ ของการจัดการขยะที่เหมาะสมมาใช้ในพื้นที่และรองรับการเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะในอนาคต